สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนนะคะมาดูน้ำหอมที่เขารีวิวกันเยอะมากค่ะว่ากลิ่นคล้ายของเคาน์เตอร์แบรนด์มาดูกันนะคะว่ามันคืออะไร แพ็กเกจจิ้งเขาน่ารักนะ มันคือชองปอง Scandal ค่ะ ตัวที่ออนสั่งมามันเป็นตัวก๊อปนะคะ ราคาขวดละ 55 บาทค่ะ มันมีสีส้มและสีชมพูนะคะ ออนว่าตัวขวดสีส้มกลิ่นคล้าย Scandal ตัว original ค่ะ แต่ความติดทนนานไม่เท่ากับของแท้แน่นอนค่ะ ของแท้ราคาจะอยู่ที่ประมาณราคา 3,000 ถึง 4,000 ขึ้นค่ะสำหรับใครที่งบน้อยอยากลองกลิ่นที่คล้ายๆเคาน์เตอร์แบรนด์นะคะ ลองสั่งมาใช้ดูได้นะคะ คลิปหน้าออนจะสั่งน้ำหอมตัวไหนมาอีกอย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ